อยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงวิกฤตแพทย์ที่ลาออกกันจำนวนมากที่คุณหมอเตือนมาตลอดนะครับ
ครับผมสิ่งที่เตือนนั้นก็เกิดขึ้นจริง แล้วก็ยังจะบอกต่อไปว่ากำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ที่ไม่เป็นข่าวอีกมากมายนะครับ เพราะว่าผมได้ยินข่าววงในที่เกี่ยวกับแพทย์เองเนี่ยว่าเออมีหมอจากโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้ก็เริ่มลาออกเพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นวิกฤตจริงๆนะครับ ทีนี้พอการลาออกของหมอหรือพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยออกไปเพิ่มขึ้นเนี่ยออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปเพิ่มงานของคนที่ยังอยู่ในระบบพอคนที่อยู่ในระบบยิ่งงานหนักขึ้นก็ยิ่งเบิร์นเอาท์ยิ่งเหนื่อยล้า เป็นเหตุวงจรที่จะทำให้เขาลาออกมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัว แล้วก็พวกเราเนี่ยจะต้องรีบเร่งแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็ต้องให้กำลังใจนะ คนที่ยังอยู่ในระบบได้เนี่ยแปลว่าเขามีความเสียสละจริงๆนะครับอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ
ครับคุณหมอมองว่ารัฐบาลควรจะรีบดำเนินการแก้ไขปัญหายังไงครับ
ต้องรีบโดยเดี๋ยวโดยด่วนเลยฮะคืออันที่หนึ่งต้อง recognize ปัญหาก่อน คือเข้าใจว่านี่คือปัญหาก่อน อย่า อย่าเวลาที่แบบเวลาสื่อถามหรืออะไรอ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา คือเมื่อใดก็ตามที่คนที่ต้องแก้ปัญหาบอกว่าไม่มีปัญหาเนี่ย ผมคิดว่านั่นนะคือปัญหาหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยอมรับให้ได้จริงจังจริงใจก่อนว่านี่คือปัญหา พอเรารู้ว่านี่คือปัญหาเราจะได้หาทางแก้ไขนะครับ ปัญหานี้แก้ได้ครับ แก้ได้ยืนยันว่าแก้ได้นะครับ อันแรกเลยคือเราต้องรีบอุดหาปัญหาว่าทำไมหมอจึงลาออกพยาบาลจึงลาออก ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่พ้นหรอกครับเรื่องเรื่องงานหนักเรื่องเงินน้อย สัญญาว่าจะให้แล้วไม่ให้ตรงเวลาเนี่ยครับก็ไปแก้ไงครับลดเวลาการทำงานลงเงินที่เคยติดเขาไว้เช่นปตส พี โฟร์ พี คนในวงการรู้ว่าคืออะไร โอ ที รีบจ่ายเขาอย่าให้ค้างตกเบิกห้าเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับออกให้ตรงเวลานะครับแล้วก็มีสวัสดิการที่เหมาะสมให้เขาผมเชื่อว่าแค่เนี้ยพอจะช่วยยับยั้งอุดรูรั่วให้ได้ก่อนนะครับ
สุดท้ายครับอยากให้คุณหมอให้กำลังใจทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลบุคลากรทางแพทย์ทุกคนที่กำลังแบบท้ออยากจะลาออกอยู่ในตอนนี้นะครับ
การสาธารณสุขของไทยเนี่ยนะครับเดินได้ด้วยพวกเราครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังอยู่ในระบบเนี่ยผมต้องขอกราบหัวใจท่านจริงๆนะว่าท่านเสียสละจริงๆนะครับอย่าเพิ่งท้อมาก เอ่อเรา หมายถึงผมในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยในฝ่ายที่มีการส่วนในการช่วยบริหารราชการแผ่นดินด้วยจะทำอย่างเต็มที่ครับจะยกปัญหาขึ้นมาอย่างเมื่อวานไม่กี่วันก่อนก็ยกปัญหาเรื่องสปสชอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ยกขึ้นมาท่านรัฐมนตรีก็รับรู้ถึงปัญหาแล้วก็พยายามหาแนวทางแก้ไขนะแม้ว่าจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะก็ต้องยอมรับนะที่ตรงเลยก็คือที่ผมรู้สึกขอบคุณขอบพระคุณท่านมากๆเลยคือหนึ่งท่านตั้งคณะกรรมการที่เป็นคนนอกมาช่วยอย่างเงี้ยผมคิดว่าเออมาเคลียร์เงินให้หมดเลยแต่อยากจะให้เปิดเผยด้วยอย่าแค่ตรวจสอบภายในกันแล้วปิดตัวเลขไม่ให้ประชาชนหรือไม่ให้หมอรู้เปิดให้ประชาชนรับทราบครับอันนั้นจะแก้ปัญหาได้นะการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์จะเกิดประโยชน์การที่แก้ไม่ตรงเช่นอะไรพูดไปเลยได้ไหม
จากไปไหน
<laughs> เช่น เช่นท่านเมื่อวานนี้เองข่าวบอกว่าท่านจะตั้ง ซี อี โอ ผู้บริหารนะครับ ยกตัวอย่างโรงพยาบาลปิยมหาราชการุณนะให้เป็นอย่างนี้เป็นโมเดลทุกโรงพยาบาล อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด แต่เป็นกระบวนการหนึ่งในการแก้ปัญหาทำอย่างนั้นเลยครับดีครับ แต่ที่ผมบอกไม่ตรงจุดเพราะอะไร ที่ผมบอกไม่ตรงจุดเพราะว่าเงินเนี่ย ที่เป็นปัญหาอยู่มันเกิดจากสปสช.จ่ายไม่เต็ม ถูกไหมครับ แต่ถ้าท่านจะไปทำให้โรงพยาบาลหารายได้ได้เนี่ยมันเป็นส่วนของเงินบำรุงอยู่ดี เห็นไหมครับว่ามันคนละส่วนกันโรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลไหนเก่งก็สร้างเงินได้โอเค แต่ถ้าสปสช.ยังมีปัญหาอยู่เงินที่รัฐบาลที่สปสช.จะต้องจ่ายให้โรงพยาบาลก็ยังไม่ได้อยู่ดีเห็นไหมว่ามันคนละปัญหากัน แต่สนับสนุนท่านนะครับว่าท่านคิดอะไรที่ออกมาเนี่ยโหดีมากสนับสนุน
ครับ
ขอขอ